Hello Lanna ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาตามรอย ครูบาวง นักบุญ ของชาวเขาที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้จังหวัดลำพูนกันนะครับ เดี๋ยวติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ ครับหากท่านใดมีโอกาสเดินทางไปเยือนอำเภอลี้จังหวัดลำพูน เป็นอำเภอปลายสุดด้านทิศใต้ของจังหวัดลำพูนนะครับที่มีอาณาเขตติดกับอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ต้องเข้าไปนมัสการครูบาชัยยะวงศา พระนักพัฒนาของ อำเภอลี้นะครับและชมความสวยงามของสถาปัตยกรรมแบบล้านนาผสมพม่า ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ซึ่งเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่ง ของจังหวัดลำพูน นานนับหลายปีที่เมืองลี้ ซุกซ่อนตัวเองมาเนิ่นนานกระทั่งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทางราชการได้มีการสร้างและขยายหนทาง ทำให้การเดินทางเข้าสู่ดินแดน อันเงียบสงบแห่งนี้ ได้เข้าไปสัมผัสกลิ่นอายวัฒนธรรมของ คน บ้านห้วยต้ม บ้านห้วยต้มเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าปากากยอหรือกะเหรี่ยง มีคนอาศัยอยู่กว่า สามพัน คน ซึ่งได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน อยู่ที่บ้านห้วยต้มเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลังจากที่ทางราชการได้มีการสร้างเขื่อนยันฮีหรือเขื่อนภูมิพลขึ้น ชาวเขาเหล่านี้ก็ไม่มีที่ทำกิน ต้องอพยพเข้ามาอยู่ใน บริเวณนี้ ซึ่งในระยะแรกมีความยากลำบาก มากเพราะพื้นที่บางส่วนเป็นหินศิลาแลง และสภาพทั่วไปเป็นความแห้งแล้ง ชาวบ้านบางคนไม่สามารถทนอยู่ได้ต้องอพยพไปอยู่ ที่ใหม่ คนที่ทนได้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานสู้อุปสรรคอันแห้งแล้งของธรรมชาติ ครูบาชัยยวงศ์นักพัฒนาที่ชาวบ้านเรียกว่าครูบาวง ท่านเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีส่วนสำคัญในฐานะที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านห้วยต้ม นอกจากนั้นท่านยังเป็นพระนักพัฒนาที่นักก่อสร้างได้อีกด้วย ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านมีความยากลำบากยากแค้น ท่านเคยเล่าว่าเมื่ออายุประมาณสามขวบ ท่านชอบ เอาดินมาปั้นแต่งเป็นบ้าน ปั้นวัวปั้นควายและปั้นพุทธรูป เอาข้าวเปลือก มาคบแต่งเป็นพระเนตรและก็กราบไหว้เอง จนเมื่ออายุได้ประมาณหก ขวบ พอที่จะช่วยโยมพ่อแม่ทำงานได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งโยม พ่อพาลูกไปออกทำไร่ โยมแม่ได้นำอาหารกลางวันมาส่งให้ หลังจากที่กินอาหารเรียบร้อยแล้ว โยมพ่อจึงอบรมสั่งสอนลูกว่า ตอนนี้พ่อแม่ ก็อด ลูกทุกคนก็อด แต่ทุกคนอย่าท้อแท้ใจ ค่อยทำบุญไป เมื่อท่านอายุได้สิบสามปีจึงได้บวชเป็นสามเณร กับครูชัยลังกา ตอนบวชเป็นสามเณรท่านมีความ ขยันหมั่นเพียรและเคารพครูบาอาจารย์เป็นที่สุด จนเพื่อนที่บวชด้วยกัน เกิดความ ไม่พอใจ พากันกลั่นแกล้ง กระทั่งเมื่อหลวงพ่ออายุได้ยี่สิบ ปีจึงได้อุปสมบท โดยมีครูบาพรหมจักรเป็น พระ อุปัชฌาย์ และออกเดินธุดงค์ไปบำเพ็ญสมณธรรมกับเพื่อนเป็นเวลาสองปี หลังจากนั้นท่านได้ มาจำพรรษาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มแห่งนี้ ท่านได้บุกเบิก ปฏิสังขรณ์และก่อสร้าง ถาวรวัตถุหลายอย่าง อาทิวิหาร ครอบรอยพระพุทธบาท พระเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธรูปจำนวนกว่า แปดหมื่นสี่พัน องค์ โดยเฉพาะวิหารครอบรอยพระพุทธบาทใช้เวลาในการก่อสร้างนานถึง สามสิบสี่ ปี พระพุทธบาทห้วยต้มเป็นวัดที่มีความสวยงามทางด้านศิลปกรรมแบบผสมผสานระหว่างล้านนากับพม่า โดยเฉพาะพระธาตุเจดีย์ทรงเหลี่ยมเรียวรายล้อมด้วยเจดีย์ขนาดเล็กอีก สิบหก องค์ ภายในศาลา รอบองค์พระธาตุเจดีย์จะมีรูปปั้นของเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศกว่า สามสิบ องค์ และภายในศาลาหลังใหญ่ อย่างเป็นที่เคารพ ของครูบาชัยวงศา นักพัฒนา บรรจุ ในโลงแก้ว ให้ศรัทธาประชาชนได้กราบไหว้ นอกจากนั้นในบริเวณด้านเหนือของวัดที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปพระเจ้าเก้าตื้อ จำลองซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระมณฑป ได้จัดมีพระราชพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งพระเจ้าเก้าตื้อที่ประดิษฐานอยู่ในมณฑปวัดพระบาทห้วยต้ม ได้จำลองมาจาก พระเจ้าเก้าตื้อในอุโบสถวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระพุทธรูปปางมารพิชัย ฝีมือสกุลช่างเชียงแสน ผสมสุโขทัย หน้าตักกว้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ว่ากันว่าพระเจ้าเก้าตื้อองค์จริงที่วัดสวนดอกสร้างขึ้นในสมัยของพญารัตนเมืองแก้ว เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ สิบสี่ แห่งราชวงศ์มังราย อันนับเป็นยุคแห่งความรุ่งเรืองไพบูลย์ของศาสนาในจังหวัดเชียงใหม่มากที่สุด พระเจ้าเก้าตื้อองค์นี้นับเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามได้สัดส่วน และเนื่องด้วยที่พระองค์มีน้ำหนัก เก้าตื้อ ซึ่งเป็นมาตราชั่งของคนล้านนา ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกกันต่อมาว่าพระเจ้าเก้าตื้อ เมื่อครั้งครูบาวงได้สร้างมณฑปขึ้นที่วัดพระบาทห้วยต้ม ท่านได้ให้ช่างปูนปั้นจำลองแบบพระเจ้าเก้าตื้อมาจากองค์จริงที่ประดิษฐานณวัดสวนดอก พร้อมกับได้กราบทูลอาราธนาพระสมเด็จพระสังวร สังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกเสด็จมาเป็นประธานทำพิธีเททอง ความรุ่งเรืองแห่งพุทธศาสนาในแผ่นดินลี้ยังแผ่ขยายปกคลุมให้ชนชาวกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นด้วย ปัจจุบันมีชาวกะเหรี่ยงบ้านห้วยต้มจำนวนมากเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา และเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาวงกับความศรัทธาของชาวไทยใหญ่แห่งพม่าที่ยังคงยึดถือปฏิบัติความเชื่อเช่นนี้เหมือนกันครับการเดินทางไปยังวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม จะใช้เส้นทางสายลำพูนลี้ ระยะทางจากตัวเมืองจังหวัดลำพูนประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร จะมีทางแยกขวามือเข้าไปสู่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มอีกประมาณ แปด กิโลเมตร สำหรับศรัทธาประชาชนต้องการไปกราบไหว้พระมหาเจดีย์ศรีเวียงชัย รอยพระพุทธบาทจำลอง พระเจ้าเก้าตื้อที่งดงามที่สุด รวมถึงเคารพศพครูบาวงที่บรรจุในโลงแก้วก็สามารถเดินทาง ไปไหว้สักการะได้ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ ครับสำหรับ Hello Lanna วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ติดตาม มาถึง ท้ายรายการนะครับวันนี้เราพาท่านมาดู วัดที่สวยๆงามๆอีกวัดหนึ่งในอำเภอลี้จังหวัดลำพูน หากท่านชื่นชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการ สร้างสรรค์ผลงาน ที่จะนำมาเสนอท่านในครั้งต่อไปครับ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ